ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราในหัวข้อ จักรวาลนะคะ มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะกำลังใจจากจักรวาลถึงคุณนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ อยากจะเตือนคุณ อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณในด้านใดนะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด3กองค่ะทุกคน กองที่1ค่ะ กองที่2และกองที่3ค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนกองแรกกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ คุณเลือกรูปนี้เนาะ เป็นรูปของ เป็นสีคล้ายๆของคาวจักรานะคะ บางทีคุณกองที่1คุณอาจจะเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้ว เชื่อมต่อกับเบื้องบนแล้ว ตาที่3ของคุณได้เปิดแล้วอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าบางทีบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการตื่นรู้อะไรบางอย่าง การที่คุณรู้จัก ใช้คำพูดให้ตรงกับความรู้สึกให้ตรงกับความคิดของคุณมากที่สุดอะไรแบบเนี้ยนะ Star Seed Elemental ค่ะ เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย บางอย่างคุณควบคุมไม่ได้ คุณอย่าไปกังวลนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คิดว่ามันจะมีการ สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นบางอย่าง สิ่งไม่ดีต่างๆที่เกิดขึ้นบางที มันอาจจะเป็นความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นบทเรียนของคุณ ทำให้บางที คุณอาจจะทำให้คุณเนี่ยหัวเราะได้มากขึ้น มีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นอะไรเงี้ย เป็นแสงสว่างในชีวิตคุณได้มากขึ้น เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปจากเดิมอะไรเงี้ยนะ อย่างที่แม่หมอบอกไปว่าสำหรับคนกองที่1บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการตื่นรู้หรือว่าการ ค้นหาประสบการณ์อะไรบางอย่าง บางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการที่จะเปิดตาที่3ของคุณก็เป็นไปได้เนาะ บางทีมุมมองของคุณจากประสบการณ์ที่ผ่านมาอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ คุณจะมองโลกได้ง่ายง่ายมากยิ่งขึ้น คุณจะมองวิธีการแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น คุณจะ สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็มีความสุขด้วยในอนาคต หรือว่าปัจจุบันที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนถ่ายความคิดอะไรบางอย่างในตัวคุณให้มันแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เนาะ ทางด้านโดยเฉพาะทางด้านสัจธรรมความเป็นจริงของโลกนี้อะไรเงี้ยนะ คิดว่ากำลังใจจากจักรวาลถึงคุณน่ะ คิดว่าเขาบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วแหละ ให้คุณเติบโตแล้วก็พัฒนา มุมมองนะคะ แล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณของคุณต่อไปเนาะ สำหรับไพ่ทาโร่ค่ะ คุณได้3เหรียญค่ะ เนี่ยให้พัฒนาต่อเนาะ แล้วก็2ไม้ค่ะ ให้ต่อยอดนะคะ แล้วก็หมายเลข7ค่ะ หมายเลข7นี่ถ้าแม่หมอจำไม่ผิดนี่เป็นชาริออตเนาะ Chariot The Chariot เนี่ยคุณจะมีการเดินทางอะไรบางอย่างทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวตนของคุณนะคะจักรวาลบอกว่าให้คุณทำเลยให้คุณต่อยอดให้คุณเสริมให้คุณพัฒนาด้านต่างๆของ มุมมองชีวิตคุณแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็คุณจะมีการเดินทางอะไรบางอย่างคุณจะพัฒนาตัวตนไปเรื่อยๆนะคะคุณจะมีความเข้าใจในทางโลกมากขึ้นคุณจะรู้จักในการเข้าสังคมรู้เทคนิคในการปรับตัวรู้เทคนิคในการวางแผนในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น แนวทางชีวิตอะค่ะคุณรู้วิธีการเดินหมากชีวิตของคุณได้ดียิ่งขึ้นเนาะ มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดหินเนาะตักหินเพิ่มกับไพ่จิ๋วนะคะ โอเค บางคนน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยเนาะ แล้วก็บางคนนี่ช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคนะ แล้วก็เป็นไปได้อย่างที่ว่าคือให้เคลียร์พลังงานยกระดับพลังงานตัวเองนะคะ เนี่ยเหมือนคุณจะมีโชคจริงด้วยค่ะ แล้วก็หลักๆคือของคนกองที่หนึ่งอยากให้คุณเคลียร์พลังงานเนาะทำพลังงานตัวเองให้บริสุทธิ์ให้สดใสนะคะเพื่อที่ว่าตาที่3คุณจะได้เปิดเนาะเพราะคุณจะมีการทำความเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสัจธรรมโลกเราได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็คิดว่าบางคนเนี่ยน่าจะมี เขาเรียกว่า ช่วงนี้คุณอาจจะหาที่สงบสงบหรือว่าหาที่แบบที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถปลีกวิเวกเพื่อให้คุณเองอ่ะมีความสงบทางด้านจิตใจได้ดียิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ clear quartz มี2อันเลยเห็นไหมคะ clear quartz มี2อันเนาะแสดงว่าช่วงนี้คุณจะมีการเคลียร์พลังงานอะไรบางอย่างแล้วคุณได้ อันนี้แม่หมอคิดว่าเป็น rose quartz เนาะมันออกสีชมพูนะคะทุกคน rose quartz เนี่ยคิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะมีเสน่ห์ทางด้านหัวการค้านะคะแล้วก็เป็นคนที่คิดว่าบางคนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะหรือว่าคุณอาจจะมีของขลังดีๆอะไรบางอย่างติดตัวในการเดินทางคิดว่าคุณจะเดินทางได้อย่างปลอดภัยนะคะในช่วงสงกรานต์นี้เนาะถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มเดินทางแล้วนะคะขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ ทำการค้าอยากจะต่อยอดธุรกิจอะไรต่างๆทำได้นะ ทำได้เลยตามอิสระความคิดของคุณได้เลยค่ะคิดว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ดีๆเข้ามาแต่ว่าคนกองที่1ให้ระวังในเรื่องของการกินเนาะการกินบางทีคุณอาจจะลดน้ำตาลหน่อยในช่วงนี้หน้าร้อนอะไรเงี้ยนะคุณอาจจะกระหายน้ำเยอะจนบางทีแบบคุณดื่มเยอะเกินไปหรือว่าบางคนอาจจะดื่มในแง่ของพวกเบียร์อะไรเงี้ยนะให้คุณลดการดื่มหน่อยนะคะเพราะว่า ลดการแบบเรื่องสุขภาพของคุณเองเนาะแล้วก็ ในเรื่องของ โชค คุณมีสิทธิ์มีโชคนะในเดือนนี้นะสำหรับคนกองที่1นะคะ เป็นไปได้สูงเลยค่ะ เนาะ ยังไงก็แม่หมอขอให้คนกองที่1ทุกท่านโชคดีนะคะแล้วก็ข้อความจากจักรวาลนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อกับ คนกองที่ 2 กันเลยค่ะ อันนี้เซเลไนนะทุกคน เอาไว้แบบล้างไพ่อะทุกคนเนาะ สำหรับคนกองที่2ค่ะ คุณเลือกรูปนี้เนาะ เป็นอารมณ์แบบว่า เป็นคนที่กำลังถือลูกแก้วอยู่ มี ที่หน้าเขารูปหนึ่งลูกหนึ่งเห็นไหมคะ สีฟ้าเนาะ แล้วก็ข้างบนเขาอีกลูกหนึ่งที่มันสว่างกว่า แล้วเหมือนพลังเขามันจะโฟลว์ไปเรื่อยๆเนาะ คิดว่าคุณเป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะ มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี สามารถนำเสนอความคิด ในจินตนาการของคุณได้ดี บางทีคุณอาจจะเป็นสายเกี่ยวกับงาน create อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ นี่นะ บริเกอร์ เหมือนกับว่าให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยสามารถเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ ให้คุณตื่นรู้นะคะ ให้คุณตื่นรู้ใน ตัวตนของคุณที่มันดีกว่าค่ะ แล้วคุณจะพบถึงความมหัศจรรย์อะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณนะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยนำพวกไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างของคุณที่คุณคิดได้อะนำออกมาค่ะ นำออกมาที่ เหมือนกับว่าสิ่งที่เหนือจินตนาการของคุณน่ะ สิ่งที่ยังไม่มีใครได้เห็นนะคะ คิดว่ามันสามารถที่จะเป็นไปในทางที่เป็นรูปธรรมได้เนาะ เหมือนกับว่าเปลี่ยนจากน้ำให้กลายเป็นดินนะคะ เหมือนกับเปลี่ยนจากสิ่งที่จับต้องไม่ได้ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคิดว่ามันจะเป็น สิ่งที่ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นรหัสอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองอ่ะสามารถที่จะ ปลดล็อกของจิตวิญญาณของตัวคุณเองได้อะค่ะ ว่า ในการที่คุณคิดการที่คุณฝันเนี่ย มันสามารถเป็นจริงได้เนาะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณคิดไว้ เป็นไปได้ว่ากำลังใจ สำหรับคนกองที่2นะ จักรวาลอยากบอกคุณว่า ถ้าคุณอยากทำอะไรอะค่ะ ให้คุณทำเลยเนาะ ให้คุณทำเลย อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ จงทำในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ให้กลายเป็นในสิ่งที่จับต้องได้เนาะ จากนามธรรมให้เป็นรูปธรรมนะคะทุกคน ให้คุณมั่นใจให้คุณเปิดเนาะ แล้วไพ่ทาโร่ที่คุณได้ค่ะ คุณได้3ไม้ค่ะ คุณได้ อันนี้ Page of Pentacles ค่ะ แล้วก็5ถ้วยค่ะทุกคน เหมือนกับว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคิดไว้อะว่าที่คุณวางแผนไว้จะพัฒนานู้นจะพัฒนานี้อยากจะทำธุรกิจอันนู้นอยากจะทำธุรกิจอันนี้นะคะ คิดว่าถ้าคุณไม่ยอมก้าวออกมาจากจุดเดิมอะไรเงี้ย คิดว่า คุณอาจจะ ยังไม่สามารถที่จะเลื่อนขั้นหรือว่าปลดล็อกอะไรบางอย่างของตัวคุณเองได้เนาะให้คุณมั่นใจในตัวเองก่อนเลยอันดับแรกนะว่าคุณสามารถทำได้คุณมีศักยภาพมากพอนะคะแล้วก็อย่าดูถูกตัวเองเนาะสำหรับคนกองที่2อย่าดูถูกตัวเองนะคะแล้วก็คุณมีความสามารถคุณสามารถวางแผนหรือว่าพัฒนาอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนะทุกคน เยี่ยมเลยนะสำหรับคนกองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาตักหินเพิ่มค่ะทุกคน บางคนมีเซนส์ที่ดีด้วยนะคะ มีเซนส์ที่ดีด้วยเนาะแล้วก็ ช่วงนี้เหมือนกับว่าให้คุณผ่อนคลายอะไรได้ให้คุณผ่อนคลายนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคนกองที่2คุณได้แฮงแมน คุณได้3เหรียญ 3 3คุณจะได้รับการ support นะ เนี่ยคุณมีหัวทางด้านศิลปะงานด้าน create จริงๆด้วย แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าการ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานคนเดียวเนี่ย คิดว่ามันอาจจะ ตันทางด้านความคิดเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกลุ่มก้อนของคุณที่ทำงานประเภทเดียวกันเนี่ยคิดว่าพวกเขาสามารถช่วยคุณได้นะแล้วก็ คิดว่าบางคนเนี่ยรอโอกาสอะไรบางอย่างบางทีคุณอาจจะรอโอกาสที่คุณจะแสดงศักยภาพอะไรบางอย่างออกมาบางทีเซนส์คุณน่ะอาจจะบอกว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถทำได้เลยนะ มันถึงเวลาของการ ปลดปล่อยทางด้านความคิดจินตนาการของคุณแล้วค่ะสำหรับคนกองที่2เนาะเนี่ยลาบาดอไรก็มาแสดงว่าบางคนเนี่ยมีเซนส์ด้วยนะมีเซนส์ในการอย่างรู้หรือว่ามีเซนส์ในการมองอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีปรัชญาในการใช้ชีวิตเนาะ มีมุมมองทางด้านความคิดที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไปเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานเกี่ยวกับงานอาร์ตงานศิลปะงานออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าคุณสามารถทำ สิ่งนั้นออกมาได้ดีแล้วก็โดดเด่น แปลกไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยนะ ไพ่ถึงบอกว่าให้คุณทำสิ่งที่คุณคิดไว้ที่มันจับต้องไม่ได้อะให้มันเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะทุกคน แล้วก็เหมือนกับว่าแผ่ขยายไปสู่สายตาคนอื่นๆ คนอื่นๆที่เขาสนใจงานประเภทเดียวกับคุณนะคะเนาะ หลักๆก็คือคุณจะต้องมี จริงๆแล้ว ตัว Amethyst เนี่ยที่คุณได้เนี่ย หินอันเนี้ยนะคะ หินสีม่วงอันเนี้ยนะ มันจะเป็นหินที่ช่วยให้คุณมีความสงบมากยิ่งขึ้น ให้คุณมี อารมณ์ที่สุขุมเยือกเย็นมากยิ่งขึ้น ก็เป็นไปได้ว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีความกังวล มีความวิตกกังวลทางด้านใดก็แล้วแต่ไพ่อยากให้คุณผ่อนคลายเนาะ บางทีคุณอาจจะผ่อนคลายด้วยวิธีการใช้เทียนหอมนะคะ การใช้ครีมที่มีความหอมอะไรต่างๆที่คุณชอบอะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม เทียนหอม กำยานหอมอะไรเงี้ย คุณได้หมดเลยนะ แต่ถ้าในกรณีคุณอยู่คอนโดอะไรเงี้ย แม่หมอแนะนำให้แบบทาเป็นครีมที่มีกลิ่นหอมดีกว่าเนาะ มันน่าจะง่ายมากกว่า ทำไงก็ได้ให้ตัวคุณเองผ่อนคลายนะคะ มีความสุข นะ เท่านั้นพอเลยค่ะสำหรับคนกองที่2เนาะ เพราะว่าคิดว่าคุณมีศักยภาพ ในตัวคุณเองอะค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ จักรวาลอยากบอกคุณแบบนี้เนาะ อยากเป็นกำลังใจให้คุณในการที่ให้คุณก้าวหน้าต่อไป นะคะ ไม่ว่าคุณจะรออะไรก็แล้วแต่ช่วงเนี้ย ให้คุณเริ่ม take action ได้เลย ให้คุณเริ่มทำได้เลยเนาะ โอเค สำหรับคนกองที่2นะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคนกองสุดท้ายของเรานะคะทุกคนกองที่3มาค่ะสำหรับคนกองที่3เนาะคุณได้รูปนี้ค่ะ เป็นผู้หญิงที่ มีคลื่นความถี่หัวใจที่ มีความสว่างนะคะมีความสว่างเนาะเหมือนเขาเป็นเงือกนะคะทุกคนที่อยู่ในน้ำเนาะแล้วอีกในนึงเขาก็มีปีกด้วยค่ะเขาสามารถบินได้เนาะเหมือนกับว่าเขาสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ ปรับตัวเก่งอยู่ที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะมีใจที่เปิดกว้าง เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะ เกิดมาแล้วแล้วก็ทำงานในอีกที่นึงหรือว่าเรียนต่างบ้านทำงานไกลบ้านอะไรเงี้ยนะทุกคนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เอ๊ะเหมือนเขามีน้ำตานะทุกคน อาจจะเป็นน้ำตาแห่งความปิติก็ได้นะ ปิติที่รู้จักความรักมากขึ้นรู้จักรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้จักรักคนอื่นมากยิ่งขึ้น เนาะบางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลัง transform เปลี่ยนแปลงนะคะอะไรบางอย่างที่บางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลหรือว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึก ไม่มั่นใจแต่ยังไงก็คุณ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจแล้วเนี่ยคิดว่าการพัฒนาทางด้านตัวตนคุณหรือว่าทางด้านจิตวิญญาณคุณอะมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณมีความสุขที่คุณได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ Luminescence เหมือนกับว่าเส้นทางชีวิตของคุณน่ะ ให้ทำมันด้วยใจเนาะแล้วก็ คิดว่ามันจะมีภาพลวงตาอะไรบางอย่างที่มันเป็นในแง่ลบอะค่ะให้คุณทิ้งมันไว้เนาะการมองโลกอะไรต่างๆในแง่ลบอะให้คุณทิ้งมันไว้แล้วก็ อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่แล้วเราก็ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะในสถานการณ์จริงๆเนาะมันไม่ใช่แบบความคิดในแง่ลบของคุณที่มันเกิดขึ้น จักรวาลอยากบอกคุณว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดในแง่ลบเนี่ยมันจะไม่ดีมันจะไม่โอเคใช่ไหมทุกคนเหมือนกับว่าให้คุณเนี่ยอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วก็ ทำสิ่งที่ อยู่เบื้องหน้าคุณนะคะให้ดีที่สุดใช้แรงกายแรงใจนะคะทุกอย่างทำให้มันดีที่สุดในปัจจุบันแล้วคุณจะรู้ว่าตัวคุณอะมีค่าแล้วก็ ยังไงก็อยากให้คุณรักตัวเองเนาะ รักตัวเองในส่วนลึกก้นบึ้งของตัวตนของคุณเองค่ะให้คุณรักในทุกๆด้านที่เป็นตัวคุณแล้วก็ คุณอะ จะเป็น น้ำยาหล่อเลี้ยงอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นแสงสว่างอะค่ะ เนาะ มันเหมือนกับว่าเป็นน้ำทิพย์เยียวยาจิตใจคุณอะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดการมองโลกในแง่ลบได้ นะคะ มองทุกอย่างด้วยความรักแล้วก็ในด้านมืดอะไรต่างๆเนี่ยให้คุณยอมรับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงมันหรือว่าอย่าไปกลัวที่จะยอมรับในสิ่งนั้นนะคะเนาะเพราะทุกคนย่อมมีขาวมีดำค่ะทุกคน อย่าเคร่งเครียดเนาะจักรวาลอยากบอกกับคุณอย่างนี้นะคะสำหรับคุณคนที่3เนาะ ไพ่ทาโร่ค่ะคุณได้ Knight of Swords ค่ะ จริงๆคุณก็เป็นคนมุ่งมั่นนะ1ดาบค่ะแล้วก็ เพจดาบดาบหมดเลย ช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้สติปัญญาใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เป็นคนที่ อย่างที่บอกบางคนอาจจะเรียนไกลบ้านทำงานไกลบ้านซึ่ง คุณอ่ะจะต้องอยู่ด้วยลำแข้งของตัวคุณเองค่อนข้างเยอะในการตัดสินใจอะไรบางอย่างส่วนใหญ่จะเป็นคุณเองที่ทำการตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ว่าคุณเป็นคนฉลาดนะคุณเป็นคนฉลาดรู้จักแก้สถานการณ์อะไรต่างๆได้ดีแต่ว่าบางทีคุณอาจจะดูใจร้อนไปหน่อยแต่ว่าหลักๆคือ อยากให้คุณ อย่ามองโลกในแง่ร้าย เท่านั้นเป็นพอค่ะเนาะสำหรับคนกองที่3นะคะเดี๋ยวเรามาตักพี่หินเพิ่มกันค่ะว่าคุณได้อะไรบ้างเนาะ คุณได้ลาพิสค่ะลาพิสลาซูรี่เนาะแล้วก็อันนี้ rose quartz นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้เนาะ เป็นลูกปัดค่ะ ขออภัยเสียงดังนะคะทุกคน ในด้านของการจริงๆแล้ว พี่หินเนี่ยอยากจะบอกให้คุณรักตัวเองหนึ่งเนาะแล้วก็เอาความเป็นตัวของตัวคุณเองออกมาด้วยวิธีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่แสดงให้คนที่อยู่รอบข้างคุณได้รู้ว่าคุณคิดยังไงคุณรู้สึกยังไงคุณต้องการอะไรอะไรแบบเนี้ยนะ อยากให้คุณเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีจิ๋วค่ะ คุณได้ Two of Wands ค่ะ Knight of Swords ค่ะ ซ้ำนะทุกคน Knight of Swords เนาะ ใจร้อนนะ คนกองที่3 The World ค่ะ มันอาจจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอะไรบางอย่างของตัวคุณเอง อาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณ เป็นไปได้คุณอย่าใจร้อนเนาะ อย่าใจร้อนแล้วก็ไพ่แนะนำว่าอยากให้คุณแสดงความเป็นตัวตนใช่ไหมคะ แล้วก็ รักตัวเองนะคะ เคารพในความรู้สึกของตัวเอง เคารพในตัวตนของตัวคุณเอง แล้วก็ สื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจของคุณออกมาเนาะ ความต้องการลึกๆของคุณว่าคุณต้องการอะไรให้คนอื่นได้รับรู้ หรือว่าอาจจะแสดงออกมาในด้านของการทำงานนะคะ คุณถนัดในด้านใดคุณทำอย่างนั้น <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ คิดว่า The World เนี่ยมาสุดท้ายเนี่ย คิดว่าคุณจะได้รับความประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเนาะ ที่ คุณได้ฝึกฝนมานาน คุณได้ทำมันมานานอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้สูงค่ะเนาะ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ก็เป็นไปได้ค่ะเนาะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับ การขายของออนไลน์ การขายของใน TikTok ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนอาจจะรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเกี่ยวข้องกับการขายค่ะทุกคน โอเค ยังไงแม่หมอขอให้คนกองที่3ทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้สวัสดีค่ะ